ในรุ่นU5เท่าไหร่เนี่ย54ป่ะ52 53นี่น่าจะรุ่น U54 ฮะ รุ่นสุดท้ายของวันนี้ครับถัดมาก็จะเป็น VIP ต้นกล้ามาเยือน Mixed Style ฮะ ทุ่งครุ สมุทรปราการนะออกจากอยุธยามา รุ่นนี้ ผู้สาตัวครับฟองกี้ แบ็กซ้ายเบอร์9เซนเตอร์ สลาตันเบอร์9มีเบอร์9 2คนนะฮะ เล่นแบ็กซ้ายแบ็กขวากองกลางเบอร์7มิกกี้กองกลางนะฮะ ประตูฟองกี้ มิกกี้กลางเบอร์กองหน้าเบอร์5กองหน้า2ตัว หลังสามนี่ตอนเกมลุกนี่ขึ้นไปกลายเป็นกลางสามเหลือตัวเซนเตอร์ตัวสุดท้าย1ตัวเกมลุก ใช้หน้าสอง อะไรฮะ เอาถ่ายรูป ถ่ายรูปก่อน ข้างสนามมีอย่างมัน <laughs> รุ่นปี54 U54 ฮะ รุ่นยุวชน เด็กมากๆยุวชน สลาตัน ลูกหม้อเลยตัวนี้ <laughs> ฟองกี้บอก เต็มที่ฮะ โอ้โห กองหน้าตัวใหญ่นะฮะทาง Mixed Style ดูแล้วท่าทางจะเตะดีถึงประตู <laughs> ตัวใหญ่ฮะ Mixed Style กองหน้าเบอร์อะไรเนี่ย22อ่ะ มิกนี่ดันสูงนะเตรียมเล่นเกมลุกเลย อยู่แถวครึ่งสนามกัน ยาวแหม ฟองกี้ใช้สายตาเซฟนะฮะเมื่อกี้ <laughs> อ้าว สลาตันอ้าวจาน อาจารย์ ไม่มีชุดมาหรืออาจารย์มาจากไหนเนี่ย <laughs> อาจารย์กลับบ้านไปแล้วฮะ โอ้โหเบอร์ 9แหมโดนเปล่า เบอร์ 4โอ้โหวนเข้ามา ฟองกี้เอ้าฟองกี้ <laughs> แหมอย่างนี้ไม่ต้องโดนลงโทษแล้ว เพื่อนยังไม่พร้อมจะเล่นนะฟองกี้กิ้งมาแล้ว <laughs> ตัดนี่ฮะมาดูเบอร์ 7กองกลาง playmaker เบอร์ 7นะมิกกี้ โอ้โหโยกกระชากดึง ตัดในเข้าไปฮะโอ้โหแล้วแทงออกไปที่ปีก แม่สลาตันตามแซะอยู่ มิกกี้เบอร์ 7โอ้โหแม่ เกือบผ่านได้ครับ แม่จ่ายลูกนี้ ใส่ด้วยโอ้โหฟองกี้บอกแม่งานมาแล้ว โอ้โห โอ้ นาทีต้นๆของ quarter ที่ 1ฮะ สุดที่จะทน ลูกแรกมาไวจริงๆ แสกหน้าเลยฟองกี้เซฟไม่ได้ ลูกมันจ่อเหลือเกินนะเบอร์ 7มิกกี้ มิก เด็กของ Mixed Style นี่มี skill การครองบอลที่ดีมากฮะ เนี่ยจะกินด้วยหนึ่งคนแล้วก็ค่อยโอ้โหนี่ยิงแล้วโอ้โหแม่ อ้าว ฟองกี้บอกโอ้โห <laughs> สองลูกแล้ว แม่ แก้เกมลงมาแล้วเบอร์ 8ลงมาแทนเบอร์ 9มาที่มิกกี้แม่แทงไปให้ โอชิ ฮะ
ปอหน้าแดง
ปอหน้าแดงอะ <laughs> โดนแอลกอฮอล์แม่ เสา โอ้ยลูกที่ 3มา ไวจริงๆอะไม่ถึง5 นาที3ลูกแล้ว5 นาทีแล้วพอดีเลย โอชิ ล็อกหลบไปเอาแหม มิกกี้กระชากออกมาใส่ด้วยขวาแหม ฟองกี้ครับ เล่นสั้นไปที่ แหมฟองกี้ จับได้แล้วฟองกี้ ไปให้มิกกี้ ไม่มีใครเยอะแหม เบอร์ห้า เบอร์ห้ายังถ่ายไม่ได้อยู่เจอโอ้โห แม่ ดึงหลบ มิกสไตล์นี่ แม่ ลากผ่าน 2-3 คนนะแล้วก็จ่ายใส่ด้วยขวาโอ้โห
เราของโคตรเก่งเลยประตูเราอ่ะ
เบอร์7นะ
มันเอา10 19เอ้ยมันเอา9 ปีมาเล่นอ่ะ
เหรอคนไหน
นั่นน่ะสองตัวนั่นน่ะ23กับ10อ่ะ
รู้ได้ไงว่า9
รู้ผมรู้
วางยาวว่าเสา
ไม่เป็นขึ้นเหรอ
เบอร์44ของหลบไป เตะทิ้งก่อน ผู้สาโต โอ้โหผ่านเกือบโดน มาอีกแล้ว
เมื่อกี้ผมเข้าผมแทงไม่เข้าออกไปเลยเพิ่งแบบเพิ่งได้แค่แตะบอลอะแล้วก็โดด
แหมสลาตัน สลาตันตามโอ้โหมา ฟองกี้รับไปได้
บักกี้
<laughs> เอาดีครับดีครับ โอ้ยฟองกี้ แม่ ติดปลายมือ ฟองกี้ฮะ ลูกเตะมุมของมิกเบอร์19เบอร์6เรียกแล้วโน่โน่โน่ได้ยินเปล่า <laughs> เอาไปเลยนั่น
กูรอได้
สลาตันเบอร์9แทง โอ้โหเบอร์7ควบ แม่ไปเจอของใหญ่ฮะ มาอีกทีใส่ด้วยขวาแม่ <laughs> ให้หรือยิง
อุตส่าห์ส่งให้แล้วเนี่ย
<laughs> ลึกไปครับ ถ้าส่งก็ลึกถ้ายิงก็ออก ฟองกี้เบอร์1เต็มที่ ยัดเข้าไปตรงกลาง แหมมาเบอร์44โอ้โหล็อก ใส่ด้วยซ้ายแม่ ฟองกี้ กิ่งมาให้เบอร์80ล็อกหนึ่งทีออกข้าง นั่นแหละ แม่เบอร์8เจอเบอร์44มาแล้วเบอร์7เหรอ งานนี้ยังใส่จะปั้นฟองกี้ฮะ โอ้ฟ้องแล้วออกแล้วอาจารย์บอกเด็กไม่โกหกนะ <laughs> อ้าว มานั่งดูบอลเนี่ย เตะเข้าไปตรงกลาง ไม่ทัน ต้นกล้า0
เห็นเขาตา
มิกสไตล์3ไม่เห็นครับ เบอร์80มิกกี้เบอร์7นะ เบอร์8มิกตัดมาเบอร์13ใส่ด้วยขวาโอ้โห เขาซ้อมยิงกันมาหรือไงผมเห็นหลายรุ่นแล้วยิงกันได้หลายตัวเลย นะมาอีกแล้ว ใส่ด้วยขวาแม่ ปลายมือ เอาไม่ออกครับ ลูกที่ 4
โอ้ถึกมากเลยเหลือ2 ขีดเอง
ล่ะ
ดูดิถึกมาก ขีดนึงกำลังไป แบตมัน
ดึงออกเลย เก็บไม่พอ ถึงไหนแล้ว
ถ่ายเซต้ามาใช้หน่อย
เอาโทรศัพท์มานี่เหรอ แบตไม่พอเหรอ เบอร์5แม่ไปโดดเดี่ยวเหลือเกิน โอชิไปช่วยแล้วเบอร์8ชื่ออะไรกันบ้างอะต้านี่มิกกี้เบอร์7
เบอร์5กู
แม่ไม่มีเพื่อนเข้ามาเรียกบอลนะฮะ
เบอร์8ไม่รู้จักนะ
มิกกี้ก็จะ โอ้โหแต่อ้อมแม่ จินตนาการ เบอร์19ครับ ทำอะไรอะ
แบตเหลือเท่าไหร่
เหลือเยอะ
อ่ะอัดใหม่
มันหลุดออกไปแล้ว มิก5ครับต้นกล้า0มิกตัดได้ครับกระชากแหม ฟองกี้ ไม่ใช่ฮะมิกกี้ เบอร์80เบอร์44แม่ กระชากหลุดนะตัวนี้ตัวใหญ่หน่อยสลาตันตามแซะ โอ้โห ตอนในที่เบอร์10ใส่ด้วยขวาฟองเก้ ว่าลูกที่6ฟองกี้ออกงานชุกจริงๆพักนี้ เด็ก มิกสไตล์นี่ของแข็งจริงๆนะ แทบทุกรุ่นเลย ปุ๊ก เท่าที่สังเกตมา จะต้องเลี้ยงกินตัวก่อนหนึ่งนะก็ให้ออกบอลนะ กองหลังอะกินไปหนึ่งละ กินไปสอง แล้วก็ออกทันเปล่าโอ้ไม่ทันนะโอ้อาจารย์มองไม่เห็นนะแต่กล้องเห็นอยู่ว่าไม่ทัน <laughs> เป็นบอลความสามารถเพราะตัวผสมกับระบบทีม กินก่อนแล้วก็ให้กินแล้วก็ให้ ต้นกล้าที่เบอร์5ครับ เตะเข้าไปด้วยเบอร์9สลาตัน จิ้มด้วยหัวเกือกฟองกี้รับได้ ฟองกี้ยาวเลย โอ้ ไม่ให้มาข้างหน้าฟองกี้ ฟองกี้ อาจารย์บอกลูกคอนเนอร์เบอร์44ไม่เตะ เบอร์19เดี๋ยวเตะเอง เบอร์10เข้ามาเบอร์19ยกมงแม่ตั้งหัวรอเบอร์23ตัวใหญ่นะเบอร์10เบอร์23นี่ ลูกที่7มาที่เบอร์7ต้นกล้าครับมิกกี้ กินมา2แล้วก็แทง ติดเบอร์8เบอร์6โอ้โหแหม เอาออกมาข้างๆก่อน ทิ้งตัว จานให้เป็นลูกทุ่มฮะ ต้นกล้าได้ทุ่มครับ เอาบอลออกมาลูกฮะ บอลมี2ลูก
ไปทุ่มครับ
ทุ่มเลาะเส้นขึ้นไป
นะครับต้นกล้า
แหมทุ่มในจะงานเข้าว่าเรียบร้อยฮะ
เดียวได้ สนามไม่ผ่าน
ไม่ผ่าน
มา
โอ้โหผู้สาตูขึ้นมาถึงตรงนี้เลย
โอ้ตกใจครับ
เล่นระบบอะไรเนี่ย
ไปออกมาแล้วครับ มีเผา
เล่นเหมือนฟุตซอลเลยฮะ เบอร์10พามา
โอ้
ฟองกี้ ยาวเลยฟองกี้ มาโอ้ฟองกี้บอก นี่แน่ พอได้เบอร์8เฮ้ยแม่
โมครับยิงโดนครับลูกนี้ ออกไปครับ
ฟองกี้บอกยังไม่ให้ฝึกเตะบอล ฝึกแต่รับ ด้วยมือ
ไก่เก้
<laughs> คุณแม่เลย
โอ้ยเตะขึ้นมา
ฟองกี้บอกผมยังเตะบอลไม่ขึ้นเลย
เอาแล้ว
แม่
ไม่ได้โอ้โห
มันฟุตซอลหรือมันฟุตบอลเนี่ยแหละแหมเบอร์80ปั๊มอยู่แหมไม่เข้าทะ ใส่ด้วยขวา ลูกเตะมุมฟองกี้ เตะมุม เบอร์19วิ่งมา
ปิดนะครับตอนนี้
กัน
เรียกเพื่อนแล้ว เอาแม่
เตะให้ทุ่มครับ
คอนเนอร์อีกที
ให้คอนเนอร์อีกครั้งครับ เป็นต้นเตะครับ
อาจารย์บอกว่าเป็น
ต้นกล้าครับ
ลูกทัดบอลออกหลัง
มาแล้วครับงานนี้
ปัญหาของเด็กๆคือมันโอ้คนนี้เตะบอลแรงอยู่
โอ้ลูกที่สองโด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  เปิด
เข้ามาพลิก หาลองได้เบอร์80เบอร์5
โดโด
มิกกี้
มาแล้วครับ
มิกกี้แม่เปิดจะให้โอชิ
ของฝั่งจะมี
ผู้สาตูแม่ อ้าวเจอฟองกี้หน่อย โอ้ย ฟองกี้บอกไม่ถนัดลูกเตะฮะ
ของกันนะครับของกัน เลเจ
เบอร์7มิกกี้แหมติด
เช็คเช็คไปสองคุยกัน คนกัน
จานบอกฟาว
เสียงนกหวีดครับเป็นการฟาวครับ
ต้นกล้า0นะเจ้าบ้านมิกสไตล์7ในรุ่นปี54 2554พ.ศ.เกิด54 55 56นี้เล่นได้หมด ตั้งลำก่อนนะโยน ดึงหลบ แตะหลบอีกทีกระชาก มาเองนะแม่ เบอร์5ไม่ยอม
นะครับ ทุ่ม
23ทุ่มคืนมาที่ โอ้โหเขาเล่นเหมือนเล่นฟุตซอลเลยฮะ ผู้สาตัวออกไปเล่น กินไป1ตัวกิน2กิน3แล้วก็ให้แม่ killer pass มาเบอร์44ไม่ทันนะ เดี๋ยวยาวไปฟองกี้
สี่ นะครับ
ฟองกี้บอกกดดันตรงคุณแม่นี่แหละ
เรือถึงจากตาย
แต่ก่อนสั่งฮะ
เรือมาแล้ว ของ
โอ้ยฟองกี้ น่ะ ว่า super save ครับ ฟองกี้ทำไง เตะออกไป แม่ติด มิ
ยัง
กกี้ เบอร์80โอ้โหแหมระวังฮะเบอร์44จะ พลิก ติดเบอร์80แม่ speed นันโดใช่ไหมเบอร์8เนี่ย โรนันโดนะ ติด กิน1ตัว แล้วก็แทงให้ โอ้โหติดปลายมือฟองกี้
นะครับ
อ้าว
เหลือ1 นาที 37 วินาที
อาจารย์ดอกตั้งเตะฮะ อาจารย์ใจดีฮะเมื่อกี้ <laughs> แหม มันขาดแล้วฮะ7ลูก เบอร์80ทิ้งออกไป โอชิ
จะเข้าแล้ว
ตัดเข้ามา
จะเข้า
ติดเบอร์19โอ้โหกินมา2ตัวแล้ว
โอ้ย ไม่ขึ้น เหลือ
แทงออกปีก ใส่ด้วยขวาโอ้โห ไม่มีฟองกี้ดีหลายลูกมือแข็ง สไตล์ การเล่นของ Mixed Style นี่จะ
ตอนนี้
กินตัวก่อน หนึ่งคนสองคนแล้วค่อยให้
ใจออกไปครับ ลุกขึ้น
เท่าที่ผมดูมานี่สไตล์จะเป็นอย่างนั้นนะ
หมายเลข8
มิก
เดียว
เนี่ยไปละ
เดียว
นะ
เดียวต่อ
พยายามจะกินนะกินเสร็จแล้วก็ให้
ผมรับบอล ผมเดียว
ไปแล้วฮะนะ
เดี๋ยวละไป
โอ้โห ว่ากล้องไปไม่ทัน
หมายเลข8ทำประตูได้แล้วครับ
ลูกที่8
ในที่สุด สำเร็จแล้ว
มิกสไตล์
ที่ต้นสกอร์บอกได้ครับ
แข่งทุกรุ่นนะ
ทีมถูกที่ถูกจังหวะครับ
เออ
ผมใจเกียร์และยิงได้
<laughs> ทุกรุ่นเลยฮะ
เอาบอลตั้งไปครับ
เขาจะเลี้ยงกินตัวก่อนแล้วค่อยให้ที่ช่อง
เล่นการทำบอลครั้ง เดี๋ยวไป
เบอร์ 7
ครับ ต้องการหาเพื่อนแต่เพื่อน
โอ้ โหลูกนี้
โอ้ เจอ
มีเบอร์80ฟองกี้
หมายเลข80มากันไว้ก่อน
นี่แหละ <laughs> อาจารย์มาพักก่อน
ตรงข้าม นั้นครึ่งแรกพอสนุก
ไปแก้เกมก่อนนะ มิก8 Tonkla 0นะ
5 นาทีครับ
เดี๋ยวมาดูครึ่งที่2ต่อ